โอเคครับผมอยู่กับนายเทปกองอีกเช่นเคยนะครับมาต่อจากคลิป Angelic Dark ครับเราจะทำการรีวิวตัวละครที่ โอ้ได้ใช้ว่าเก่งน่าจะเก่งที่สุดเลยมั้งก็คือ Ragna นั่นเองครับหรือพระเอกของเรา Silver Hunter นั่นเองครับเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหคือความสามารถมันก็ค่อนข้างโกง overpower มากๆครับอ่า ก็ลองมาทำการดูนะครับ นะครับ เป็นเนี่ยหน้ามันจะดำๆครับเหมือนโกโจเออเป็นตัวละคร category เป็น Sword Master นั่นเองครับ Sword Master บวกอีกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ใช้ของมีฮอกเหมือนเดิมอ่ะ มันมันลด cooldown ได้ไง อ่าเป็นสถานะ passive ที่ค่อนข้างดีครับเป็น Freeze and Break ครับ จะทำการ Extract Melt Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Deal Damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ and Freeze Enemy is Break it ก็คือ เอาแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Chance Feeding Enemy of Melt Damage ก็คือเอาง่ายคือมันเป็นการผสมระหว่าง Freeze สองกับ Frost Break แต่มันจะต่างจาก Frost Break ตรงไหนไหมครับ มันไม่มี slow กับ Knockback อ่า มันมี slow กับ Knockback แต่ damage ที่ทำได้มันมหาศาลมากครับ อ่า stat ประมาณครับ มีปลดดาวเนี่ย stat ห้าห้าครับ เราจะไม่รู้ว่าแล็กหน้าเป็นตัวละครที่แบบระยะไกลมากๆครับ category มี Sword Master Silver Presentation God Godly Energy Swift and Daily Revenger Draconic Force อ๋อมี Draconic Force ด้วยมี Rage Awakening Power Pale Heart Frozen Heart Hero Demon Hunter อันอัน Unrelenting Spirit Hunter Instinct และ Field Fighter ครับ อ่า buff กับ อ่าเนี่ยครับ และ ไอตัว buff อายโนได้ครับ และมี cosmetic ด้วย อ่าใส่ยังใส่แล้วนะ cosmetic ประมาณครับ เหมือนแลกหน้าเลยครับ เป็น cosmetic ที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยครับมีดาบเท่ๆ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าเล่มครับ คือเล่มที่ห้าเรามือครับ อุ้ยถือว่าเท่เป็นเท่เลยนะเออโคตรเท่เลย มันเป็นพระเอกเนาะซึ่งสเกลพลังในเรื่องก็เวอร์อยู่นะ มางั้นเราทำการรีวิวแลกหน้าได้เลยครับ มา let's go โอเคครับ มาเรามาถึงกับโหมด training เป็นที่เรียบร้อยครับ มาเปิดเอฟเฟกต์ก็เลยมา อ่ากดไม่ติดไป train R ติดแล้วครับ เปิด ยู ไอ enemy แล้วก็โชว์ damage นะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากครับตีเป็นลายครับ เปิดมาตีเป็นลายมา พี่แกวางได้ทั้งหมดสองตัวนั่นเองครับ คือคือสองตัวนี้คือโกงโกงมากๆ เป็น Freeze and Break ตั้งแต่แรกๆครับมา โอเคครับโมเดลก็ไปครับคือหน้า แกแค้นตลอดนะคือแรกหน้าเหมือนโกโจเหมือนโกโจผสมคิรัวอยู่นะ คือหน้ามันเด็กแต่มีทรงผมนี้เสื้อก็คล้ายๆโกโจ คือมันคล้ายนะกางเกงขาวเสื้อดำเออไม่ไม่ไม่กางเกงดำครับอ๋อตรงนี้เป็นผ้าใช่ครับกางเกงไม่ได้ขาวครับกางเกงดำอันเนี้ยเออต่างกับโกโจนะ โกโจมันเสื้อขาวเสื้อเสื้อดำกางเกงขาว อันนี้กางเกงดำหมดเลยครับ แต่แค่มันมีเสื้ออันนี้ด้วย มันเป็นผ้าคลุมอะเออ มันเป็นผ้าคลุมตรงนี้นะ มีดาบด้วยเนาะเออมีออร่าด้วยครับ มีออร่าของความเป็น silver ครับ อ่ะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตีเร็วนะ เออ ตีเร็วอยู่นะ อ่ากดไม่ติดหน้า กดไม่ติดอีกแล้ว อ่า ปรับเป็นศูนย์แล้วก็ปรับเป็นนี่ครับหนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนเลยฮะ ตีเป็นทางยาวครับมา ตีหนึ่งทีครับ อ่า นี่ทำ damage freeze ก่อน นี่ครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ เห็น damage สีฟ้าๆไหมครับ อันนั้นคือความสามารถของ Force Break อ่า ของเบรกได้ทำงานครับ มันคือความสามารถเหมือน Force Break แต่มันไม่ slow และ knockback ครับ อ่า ถึงจะไม่ slow กับ knockback แต่ความแรงมันได้ครับ มันได้จริงๆนะ ความแรงของ Ragna ตีฮิตหนึ่งครับ อ่า นี่ตีฮิตหนึ่ง นี่ damage คือพุ่งพุ่งพุ่งเยอะนะ พุ่งเยอะ มันจะเป็นสองร้อยยี่สิบห้ามั้ง หรือสองร้อยยี่สิบห้าหรือสองร้อยเนี่ย แต่มันแรงอยู่นะ ก็เป็นตัวคนที่นี่ครับ สองร้อยสิบโอ้ก็ก็ประมาณสองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่แค่ melt damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อืม นี่ประมาณนี้เลย อ่า มันจะเป็นสองร้อยยี่สิบห้าก็ได้ แต่ผม แต่มันเป็นสองร้อยเออ มา up up ก่อนครับ up ก่อนครับ ขั้นต่อไปครับ ท่านที่สามหรือ up ต่อไปเป็นขั้นที่สี่ครับ ประมาณ Silver Dash เป็นลายที่ใหญ่กว่าเดิม วูบพุ่ง อู้ Silver Dash จริงๆครับ มา สักหนึ่งล้านไหม สักหนึ่งล้าน อ่ะถอยถอยไปไกลๆก่อน เงี้ยวคือพุ่ง อ๋อ คือเป็นการพุ่งนั่นเองครับ เว้ยพุ่งดีนะ แต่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 โอกาสตีสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ กูต้องคงต้อง combo กับไอ้พวก ตีตีฮิตหนึ่ง อ่ะตีฮิตหนึ่งอ่ะตีฮิตหนึ่ง มา เอาขั้นที่เจ็ดเป็นขั้นที่ เอาขั้นที่เจ็ดครับ จะเรียกท่าว่า Silver Create เอาเหมือน เหมือนอันนี้เลย เหมือนเจ้าหญิงเลย เหมือนเจ้าหญิงได้เลย มา อันนี้เขาต้องวางงี้หน่อยครับ เพราะว่าระยะน่าจะไกลพอสมควร อ่า โอเค เป็น Circle แอล อี ครับ อ่า เป็นดาบ อ๋อ เป็นดาบไอ้สีเล่มนี้ อ๋อ ตีกี่ฮิตเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ damage แม่งโคตรเยอะ ตีกี่ฮิตครับ ตีกี่ฮิต หนึ่งฮิต อู้สามแสนสี่หมื่นหกพันเยอะ ตีฮิตดึง อ่า มันมันมันเหลือสองฮิตแต่มันฮิตเดียวครับ โอ้ย อัพขั้นที่สิบโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมลืมอ่านชื่อครับ อัพขั้นที่สิบเป็นชื่อท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Silver Aura ครับ โอเค โอเค อัพขั้นนี้ตีเอครับ แล้ววง circle โคตรใหญ่ ประมาณเดกุได้มั้งท่านี้เป็นไงครับ หนึ่งสอง วิ รัว รัวอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกฮิต ว้าว สอง สาม สี่ ห้า หก หกฮิตนี่นะ อ่าทำไมทำไม อ่าหกฮิตหกฮิตหกฮิตเนี่ยนะพี่ พี่มีหกฮิตนี่นะ ค่อนข้างแรงนะหกฮิต แต่ไม่ค่อยติดฟรีเท่าไหร่ ติดยากเลยแรกหน้า อืม แต่มันแต่มันคงโกงแหละท่านี้ โอ้แล้วมันหลายฮิตด้วยนะ ประเด็นนะไม่ได้ฮิตเดียวครับมา อัพเต็มแล้วครับ ใช้เงินก็หลักแสนหลักแปดหมื่นเลยนะเก้าหมื่นแปดหมื่นเนี่ย damage อยู่ที่เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าเก้าสิบระยะร้อยแปดสิบสาม cooldown หกจุด หกจุดหกห้าวิอ่า ตีเป็นแอร์ขั้นที่สิบนะ เป็น circle ที่ค่อนข้างใหญ่มาก ต่อไปครับเรามันทำการ buff เลยครับ ซึ่งการคำนวณอาจจะคำนวณยากนิดนึงครับ เพราะว่าเนื่องจาก เนื่องจากตีหลายฮิตเกิน อ่า แต่ผมก็จะพยายามคำนวณให้ได้ครับ แต่ก็คงคำนวณง่ายนะ คำนวณไม่ยากหรอก เออผมจะคำนวณให้ อยู่บนหน้าจอเลยครับ buff ไอกับเมอร์ลิน damage ที่หนึ่งหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นครับ ระยะสองร้อยห้าสิบเจ็ด กว้างมาก ไกลมาก กว้างมาก ทั้ง map อ่ะ เออ เล่นใน Legend Stage ใหม่ทั้ง map ทั้ง map จริงๆนะครับ มา buff นารูโตะ damage ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นครับ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองครับ ต่อไปครับเป็นอายโนโคจิครับ อันนี้ยังดีหน่อยที่มันติด buff ได้สบายๆครับ เราสักครู่ อ่ะ damage ของ buff อายโนโคจิอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนั่นเองครับ อ่า แล้วพอ buff ไอดอลไป damage ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นสองจุดห้าห้า เอ็ม ครับถือว่าแรงนะพอสมควร มา รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่า buff นารูโตะกับอายาโนะคุจิ damage ที่สองล้านหกแสนหกหมื่นสองจุดหกหกเลขเลขเลขสวยนะ เออ ต่อไปครับเราจะมาทำการทดลอง damage ของ damage ของ Freeze and อันนี้เนาะ Freeze and Break ครับ อ่ะเอาเลือดสักกี่ล้านดี ห้าสิบล้านห้าสิบล้านนี้กำลังดีนะ แจ็คนา ดูสิเยอะไหม เยอะนะ อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้แรงมากครับ โอเคคือ buff อายาโนะคุจินั่นเองครับ damage freeze ก็ถือว่าแรงๆครับอุ้ยเมื่อกี้แรงมากครับ เมื่อกี้ผมเป็นเป็นสิบห้า เอ็ม สอง เอ็ม กว่าๆอ่า อุ้ยเยอะเยอะเยอะ เจ็ด เอ็ม อุ้ย หก หกจุดห้า เอ็ม freeze ค่อนข้างดีนะ สิบแปดจุดหกสี่ เอ็ม โคตรแรงครับมาต่อไปเป็น buff ไอดอลครับ วี damage เมื่อกี้เมื่อกี้เด้งโคตรเยอะ อู้อู้ damage damage เมื่อกี้โคตรแรงเลยเมื่อกี้อ่ะ ดูไม่ทันผมดูไม่ทันผมดูไม่ทันอะไร เอา buff ใหม่ buff ใหม่ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ อุ้ยอ่า damage ของเบรกมันประมาณ ห้า เอ็ม กว่า คงแรงกว่านี้โอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่ ยี่สิบสองล้านเหรอ ผมเพ่งดูแล้วนะ อ้าว อุ้ยเฮ้ย แปดสิบห้า เอ็ม โคตรแรง เอ้ยเมื่อกี้โคตรแรงเออเมื่อกี้ โคตรแรงเลย เมื่อกี้โคตรแรง เชื่อผมดิ อุ้ยหกสิบแปด เอ็ม แรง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 เกินเฮีย เฮ้ยแรง โอเคอันนี้ผมก็จะทำการแปะหน้าคำนวณของ เบรกครับหรือ damage deal สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ตรงหน้าจอครับ อ่าเผื่อมัน damage อย่างนี้เนาะ แล้วปั๊บนารูโตะครับกับอายาโนะกุจิมา น่าจะแรงพอสมควรนะ ไม่ต้องห่วงไม่ไม่ไม่ต้องห่วงชนะถ้าชิวๆ โอ้ยนี้ไม่ติดเลย อ่าไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไร ปู ร้อยสาม เอ็ม บูแรง แรงเกิน เมื่อกี้ร้อยสาม เอ็ม เมื่อกี้เมื่อกี้แรงมากๆครับโอ้ เฮ้ยยี่สิบสอง เอ็ม ยี่สิบสอง เอ็ม กว่า อู้แรงมากมาก เมื่อกี้สอง เอ็ม แล้วสอง เอ็ม อุ้ย ห้าสิบ เอ็ม กว่ามา ต่อไปครับเป็นการชนะธาตุนั่นเองครับ ชนะธาตุสีอยู่สีแดง สีแดงป่ะ เอาไอโนปกติมา เมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้เมื่อกี้เด้งโคตรเยอะ สิบห้า เอ็ม กว่าครับ ยี่สิบ เอ็ม กว่า โอเค แรงนะ ซึ่งการคำนวณก็อยู่ในสายตาผมนิดนึง สี่สิบห้า เอ็ม มาติโทคือแรงขนาดนี้ อ่ะ เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะแรงมากๆ ถ้าซีเซนซิทีฟนี่ดีนะ อู้ แป๊บเดียวตาย ตายเลยใช่ไหม หกสิบแปด เอ็ม กว่าๆโอ้ damage ไม่ต่างกับ ไม่ต่างจากชนะธาตุ ไม่ต่างจากยังไม่ชนะธาตุเลย บาบายบับนารูโตะครับ เอาตัวประมาณนี้นะ จะจำเอาไว้ครับ ปาติโท สิบห้า เอ็ม สามสิบเก้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม อันนี้ สามสิบเก้า เอ็ม ค่อนข้างแรงครับ ผมเชื่อ ร้อยล้านถึงไหม ผมจัดหนักเลย ประเด็นผมจัดหนักเลย อยากจะรู้ร้อยล้านเยอะแค่ไหน อุ้ย เจ็ดสิบเก้า เอ็ม โคตรแรงเมื่อกี้ เอาผมจัด หนึ่ง บี ใช่ไหม อ่า หนึ่ง บี จริงๆ อู้ ร้อยกว่า เอ็ม อุ้ย แปดสิบกว่า เอ็ม อู้ ร้อยกว่า เอ็ม แปดสิบหกจุดสี่ศูนย์สี่ เอ็ม ไอ้ติดยากเลย ปอด ไม่ได้โคตรเยอะ เฮ้ย แรงไปเปล่าพี่ ปาดไอ โอ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง damage แรงโคตรๆคือ freeze สองกับ freeze break แรงมากครับ freeze สองนี่คือมันโกง อ่า มัน bug ผมคิดว่าถามว่ามี nerf ไหม อาจจะมี nerf nerf ในเรื่องค่าคอร์สแต่ค่าคอร์สมันถูกไป ถูกเกินไปครับ ค่าคอร์สถูกไป มันจะเหมือนเอสเดอะ เอสเดนี่ค่าคอร์สแพงมาก แพงอยู่นะ แต่ไอ้นี่ ไอ้นี่ค่าถูกมาก ค่าถูก ถูก เพราะว่าตบบอสสบายๆครับพวกนี้นี่เอง โอเค นั้นผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ กับแร็กนานะครับ เป็นตัวละครที่เห็นไหมครับ damage ที่ได้มาคือเยอะแท้ครับ คือผมจะทำการเอาคำนวณของ อ่า Frost and Break Freeze and Break ครับ เป็น damage ของเบรกแทนครับ ไอ้เบรกครับ มันไม่ใช่ Frost Break เนาะ มันเป็นเบรกธรรมดา เป็นน้ำแข็งแตกก็จะเอา damage แตกมา damage ทำลายมาครับ โอเค เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดี meta คือทุกตัว meta หมดครับ อ่า ผมยังไม่ได้คิมสันนั่นหนึ่ง อ่า โอเคงั้นผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กับนายเทพกล้องอีกเช่นเคยครับแต่ Tower Defense นี่ผมไม่รู้จะเล่นยังไงดี อีเวนต์ก็ใกล้จบแล้วประเด็นด้วยซ้ำอีเวนต์อีเตอร์ครับแต่ อ่าอนิเมะโวเออเออเมื่อกี้เกือบอนิเมะโวถือว่าผมเหลือแค่คิมสันกับซีนอนซีโน่ครับ แต่ผมจะหาคิมสันก่อนครับซีโน่นี้น่าจะหายากน่าจะดูยาวๆซีโน่ แต่คิมสันนี่คือออกครบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวตัวอื่นนี่สามสิบสามใช่ไหมฮะ โอเคนั้นผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าอาจจะเป็นคิมสันคิมสันผมคิดว่าผมจะไม่ได้ใช้เสียงนะครับ อาจจะพิมพ์แทนนั่นเองครับอาจจะได้คำนวณง่ายๆหน่อยมานั้นนั้นผมก็ต้องขอจบนะครับบ๊ายบาย อ่าตอนนี้แหละอืม